สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องชัชชอบตัวเลขนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสูตรหลักหน่วยบนไม่มาหลักหน่วยบนนะครับ เอาสั้นๆง่ายๆนะครับ แล้วสมาชิกจะได้เข้าใจนะครับ ไม่ต้องยาวๆนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาเด่นบนมาให้นะครับ เอายาวๆให้เลยนะครับ หลักหน่วยบนที่ไม่มา เดินดีนะครับ ไม่มาหน่วยบนเดินดี ตั้งแต่ต้นปีและข้ามปีมาเลยก็ได้ครับอ่ะนะครับ เราใช้หลักนะครับ เราใช้ หลักหมื่นนะครับ มาบวกกับ10บนนะครับ บวกกับ10บนนะครับนะครับ10บน นี่ครับ อ้าวไม่ใช่ เลยไปอีกอ่ะ10บนคือ6บวก5ได้1นะครับ6บวก5ได้1นะครับ1ไม่มานะครับ1ไม่มามา2นะครับ7 8 2ต่อไปนะครับต่อไป7 7บวก8นะครับ7บวก8ลากเลยตลอดเลย7บวก8ได้เท่าไหร่ครับได้5นะครับได้5นะครับงวดออก4 7 8คือ5ไม่มานะครับอ่ะอันนี้ผ่านนะครับอันนี้ก็ผ่านนะครับสถิติเดินยาวนะครับ เดี๋ยว สมาชิกที่ดู นะครับหรือ FC ที่ดูก็ลองไปทำย้อนหลังได้นะครับต่อไปงวดต่อไปนะครับงวดต่อไป เอา1มาบวก7นะครับ1บวก7ได้8นะครับ8นะครับที่ผมลงในคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ก็ไม่มานะครับคือมา2นะครับผ่านนะครับออก8 1 2หน่วยไม่มานะครับหลักหน่วย งวดต่อไปวันที่1ตุลา1ตุลานี้ เราก็ใช้หลักหมื่นนะครับ2มาบวก1นะครับ2บวก1นะครับ2บวก1เป็น3นะครับ2บวก1เป็น3วันที่1ตุลา3จะไม่มาหลักหน่วยนะครับ3ไม่มา หลัก หน่วยบนนะครับ3ไม่มาหลักหน่วยบนนะครับสถิติของผมดูนะครับสถิติของผมเดินยาวนะครับเดินยาวข้ามปีตั้งแต่17มกรามานะครับอ่ะไม่มาบนนะครับสีเขียวสดใสนะครับนี่ครับนี่ด้วยนะครับยังไม่เปลี่ยนสีเลยนะครับนี่ครับผมวางให้สมาชิกที่ติดตามผมนะครับ นะครับ คลิปนี้เราก็พอแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปเยอะๆนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วคุณจะไม่พลาดสูตรขนมไทยนะครับ